สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศผู้ใส่แรงงานต่างแดนต่างถิ่นทำงานต่างประเทศเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องทางสปปลาว คำแรงนี้กับพ่อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาเนาะครับ
สวัสดีครับ
คำแรงนี้ลุงอ้วนจะพา ลูกไส้ไปหาใส่ ตุ่มกบหรือแงบกบครับ เห็นผักซี่งามๆสนอกว่าคืออยากอ้อมกบ ไป
เอาหมองนี้ก่อน
ไปใส่ น้ำสาน้ำบวกน้ำหอง ในบริเวณหน้านี่นะครับ เพราะว่ามีสามีบ่อมี ไปไปขุดขุดขุดคำก่อน บ่หลายหลังดอกสี่หาหลัง
แย่งบ่
ในบ่ได้ก็ถ้าเบิ่งกันมื้อเช้าพุ่นละครับ แต่เขาเพิ่นก็ ว่าได้อยู่ดิ อันนี้ตุ่มซิ่งแงบซิ่งครับ ตุ่มกบ ว่ามันตุ่มไม้ไผ่คือเก่า อ้วนก็บ่เคยใส่เที่ยดอก นี่แหละครับเงียเพิ่น ใส่ปลาเข็งน้อยครับปลาเข็งน้อยเฮ็ดเหยื่อ นี่ครับที่ใส่ เอาใส่หลังจากโตเลย ฮะ เงียไหมให้หลังจากโตเอาปลาเข็งน่ะ
พอนดินแตบ
มันสิว่าเป็นหยังคือเอาปลาเข็งใส่ปลาแนวอื่นใส่บ่ได้บ่สิว่าเนาะครับพี่น้อง อันปลาเข็งนี่ ก็สิเอาเหยื่อปลาเข็งนี่ครับ ปลาเข็งนี่เพิ่นทน
ๆล้าง เรียกแห้งมันตรงนี้
ใส่เหยื่อนี่เพิ่นทน เพิ่นสิดิ้นตอลับตอบแตบตอลับตอบแตบอยู่บ่เซา ก็เลย สิเป็นแรงจูงใจให้กบเพิ่นได้ยินมันก็สิมา
น้ำมันมากันบ่
เอาคือบ่เสียมมาขุดเอาสิขุดเขาบ่ล่ะ ใส่ก็ใส่กันง่ายๆครับ หากินแบบวิถีชาวบ้าน แบบภูมิปัญญาชาวบ้านคือเอาเหยื่อปลาเข็งน้อย คันจะเอาปลาแนวอื่นก็ บ่อยากดีปานใดครับก็สิได้แต่ว่าก็สิบ่ดีเพราะว่ามันตายไวปลาขาวปลา อย่างอื่นก็ได้ก็สิบ่ทนทางดินอันนี้อาศัย ดิน มันก็สิดิ้นก๊อกๆแก๊กๆก๊อกๆแก๊กๆ ขดเป็นหม่องเป็นนั่นลงพอหลม บั้งหลมตุ่มนี่แหละครับบัดนี้ก็ เอาน้ำเข้าใส่ ทั้งบวก ทั้งใน ให้พ่อ น้ำหุงจักหน่อยพ่อปลาเข็งได้ดิ้นได้ครับ วิธีการใส่ ใส่แบบง่ายๆใส่ไปแต่กบเขาได้แล้วอุยุงอุยะเขาบ่มักปานใดดิ <laughs> ไปได้ป่นบ่น้อ ท่านหมอวิธีใส่
วิธีการ
อ๋อ เอาได้บ่ได้มื้อเช้ามาลุ้นกัน ใส่แล้วทีเนี้ย
ใช่แล้ว วิธีการ
วิธีการเขา ง่าพันลงข้างล่างครับนี่แหละ ตบแปะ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  โอ้ง่าจุ่มน้ำ
นี่มันติด
ทางในก็
มันกบเงี้ยเด้
ฮะ ไป คำก้อนนะเขาแล้ว แต่เราไปเข็งคือบดิน
มันละ นั่น
ไป หลังต่อไป เรียบร้อยแล้วหนึ่งหลัง ตูบซ้ำนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดขายเด้พี่น้องเอ้ยถังละยี่สิบบาทไปได้นี่ ยามนี้ ยามเขาหน้าปลาแล้วยาม กบมันตัวครับยามนี่ เห็นผักซี่งามผักยอดผักไส้งามๆสันดอกว่า หากินแบบ บ้านๆวิถีชาวบ้าน การหาอยู่หากิน
กบมันนี่บังเกอร์จุ่มสิ
ฮะ
กบ
เปียง
มันดิมักบังเกอร์อยู่
ว่าคือบ่เสียมาขุดเอาเลยนี่ ต้องสั่นบ่ โอ้ เอาน้ำใส่ติบัดนี้
แล้วก็ใส่เงียบมันบ่ได้เฮ็ดจังซี่เด้ มันจังหมาน มันใส่เงียบนี่ ตรงนี้ จังหวะของมัน
เดี๋ยวได้บ่ได้มื้ออื่นเช้าเบิ่งผลงานนำกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย มันสิได้ปนย้อนบ่ ตามเพิ่นว่าก็สิพอได้อยากได้กินอยู่ล่ะว่าซั่นเฮ้ยเบิ่งกันน่ะเบิ่งงามกันน่ะ แบบใด
โอ้ก็คือจัง
โอ้คือไส้คือรอบคือไส้เหรอติ
เขาเจ้าใส่นั่นล่ะ
โอ้ เงี้ยก็คือปลาเข็งใส่หลังจากตัวปลาเข็ง
มันก็ตัวสองตัวนั่นแหละ
หลังละสองตัวโอ้
ตัวสองตัว
เข็งน้อย ปลาเข็งสด โอ้ พอไดินได้ อ่าแก๊บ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 ไปหั่นละติกบได้ยินเสียงก็สิมาละติบัดนี้
แล้วก็ถมขึ้นตัว เดี๋ยวทะลุดากมัน
ไอ้นามันเบือดขึ้นจักหน่อย กดลง หน้าเบือดสี่สิบห้า ยกทั้งหน้าสูงหน้าดากต่ำลง ไปเค็งกระดิ่นนมแบบแบบแบบนี้นั่น
แล้วคนใส่ก็ส่งเสียเสียเนาะบัดนี้
ปลาคือบ่เที่ยงเท่าไหร่มันเขาบ่เลย เอาเอาสำนักเก่าละเอายาปก ทำก่อน สีเบิ่งงัวบัดนี้ ให้เขาคอกอยู่ ห้องเบี้ยอยู่ เขาแท้ละเขาว่าแต่มียันแต่บ่มีเขาละ บ่มีก็บ่เขา
แม่น <laughs>
แต่เก่าหวะ แต่ไม่สิเป็นจังได
มันบ่มันผมเด้ มันนะตะโก
ใส่หันอีกหลังนึงไปใส่คว้างของบุญมัน คว้างออกไปหาหนทาง เอาละ
มัน
ในหลังนึงก็แก่แก่บุญหลังนึง
หกหลายมันก็บ่ไปไกลได้กบ อย่าหูยันเหียบกัน
คือมัดไปดีเลยคือบ่แก้เสียกออก
พี่น้องคนว่างเนี่ยเหรอพ่อเป็นตามันหมดเลย
โอ้ยไปขวดไว้เนาะออกบ่ได้หลิว หากิน ยามมื้อแลง คือต่อยามมื้อเช้า ผักชีงามนี่เป็นไดน้อเป็นแต่ได้ คือบ่น้อ หาปลาเข็ง
อืม ออกมา อืมมันเป็นไงเนี่ยแม่ออกมาจากไหน
โอ้ผมจกมาขุดเอาเนาะ หินหินครับนี่ดินหินแห่ครับนี่
<laughs> ไปแล้วพ่อ
ปลาเข็ง สองตัวพ่อ
สามจังหมัน หลังซองเป็นรอไป เออหลังแรก
เอฟบ่
เก็บเลย บ่เฒ่าก็วุ่นวานเลย ตัวนี้ตัวนี้เป็นอาจารย์อาจารย์ ตั้งเขาตำตั้งเฮียนตั้งสั้นที่บ่ บอกแรกเป็นอาจารย์เลย บ้านนี้คือ นำเนี่ยบาท บางทีที่ บ่มานี่ไม่ให้ตุบตามทีมรถนี่
เอาใส่หลังหนึ่งพ่อจะเป็นเออง่วละ พ่อปนนั่นแหละสามสี่หลังไงไม่มันได้ มีกบเห็นบ่ <laughs>
<laughs>
บ่เคยใส่แต่ตุ่มแบบนี้ เคยใส่แต่ตุ่มไม้ ตุ่มมันสิ่งติโอ้ยพากันหาเห็ด ตุ่มสิ่งมันนี่
โอ้พอได้อยากก็ได้ปนนะไปละ
ปนยังไงก็ยังว่าผักซี่อยู่ยังวะ
ผู้เจ้าหากินดับกิน เจียนก็แม่นล่ะเนาะ
เอาไว้นี่ละมูน่ะเอาไปใส่หุ่นจักหลังหั่นน่ะ ไป เอ่อ
จำได้บ่ล่ะพ่อหลังนี้เนี่ย
ฮะไปใส่หั่นน่ะ มุมมัน มาลองกองแกงมาลองกองแกง
ตรงนึง
มันคือน้ำปลาหกนี่ละกบก็ได้ หาอยากหากินก็บ่ได้ไปไกลดอกพี่น้อง อ้อมแอ้งในบริเวณ
ให้มา
<laughs> ในไหนาเจ้าของนี่ละ สาใน บริเวณนี่ละ
พอได้อยากได้แก้ว อยากได้กิน เกี่ยวมีขวดบ่ล่ะพ่อ
อ่าสำนึกก็พอแล้ว นี่เขากดลงคักเลยแม่น
บาดมืออยู่
แล้วเงียบเบิดแล้วบ่ สามตัววะ ปลาเข็งน้อยจักตัวแล้ว
นี่ตัวเดียวพอ บักเนี่ยตัวเดียวพอ มันติเป็นสูตรเด้ แต่เก่ามา
มาใส่อยู่ตัวเนี้ยเข่งนะ หัด
ได้บ่พ่อ
ไปเข่งไหม มันบ่ดินเนี่ย ให้สองตัวเพราะมันแตนต่ำกันเพราะมันจอกแจ๊กจอกแจ๊กขึ้นตัว มันดินบ่ล่ะ เออน้ำใส่เนาะ จังหน่อย
สูตรชีโด สูตรชีเมา
ไม่ยังคือไปอัดปากมันยังสั่นออกใช่ไหม เคี่ยวผักบุ้ง พากันจวงออกแน่
ไปแล้วพ่อ สูตรชีเมา เทียมัน นั่น
สามสี่หลังเลยพ่อพี่น้องเอ้ย คนละพื้นเสามาเบิ่งผลงานเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> มันสิออกมูหรือออกจ้า ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นพุ่นละจังมาเบิ่งผลงานใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ